วิธีกำจัดมดคันไฟแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ให้มดคันไฟตาย แล้วก็อพยพหนีหายค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ แค่เลก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับทางเพจของแค่เลด้วยนะคะ นี่คือมดคันไฟที่ขึ้นหน้าบ้านของแค่เลเองนะคะ มันเป็นปูนนะคะ พอมดคันไฟขึ้นเนี่ยพาดินขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ เราจะมากำจัดทิ้งกันเพราะว่าเดินก็เดินไม่ได้นะเพราะว่ามันกัดค่ะ ค่ะสิ่งที่แค่เลใช้ก็คือผงซักฟอกนะคะ หรือว่าภาษาบ้านๆเราก็เรียกแฟบเนาะใส่ผงซักฟอกลงไปในกระมังนะคะ หรือว่ากล่องแบบนี้ได้เลยเพื่อที่จะทำการผสมนะคะ ผงซักฟอกเนี่ยจะช่วยทำให้มดคันไฟตายได้นั่นเองค่ะ เมื่อเราผสมกับน้ำแล้วเอาไปราดนะคะ แต่ทำไมน้ำธรรมดาถึงราดมดคันไฟไม่ตาย เพราะว่าน้ำธรรมดาเนี่ยมดคันไฟนะคะเขาจะมีขนเล็กๆอยู่ที่ลำตัวค่ะ ถ้าแค่โดนน้ำธรรมดาเนี่ยน้ำมันจะทำอะไรไม่ได้ น้ำจะเข้าไปซึมสู่ผิวไม่ได้นะคะ แต่ผงซักฟอกเขามีความเป็นด่างสูงค่ะ ถ้าผสมน้ำแล้วเอาไปราดกับมด จะทำให้น้ำเนี่ยซึมเข้าตัวมดได้ทำให้มดตายนั่นเองค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใช้มือนะคะ ตีผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ นอกจากจะกำจัดมดคันไฟที่ขึ้นตามบริเวณบ้านแล้วนะคะ ก็แค่เลเคยเอาใส่ป๊อกกี้แล้วก็ไปฉีดตามพืชผักสวนครัวตามดินนะคะ ที่มดมันขึ้น มดก็ตายเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ แล้วพืชผักของเราก็ไม่ได้ตายเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะแล้วก็ใช้บ่อยเนาะค่ะ เมื่อผสมได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำตรงนี้ไปราดขุยมดของเราได้เลยค่ะ รับรองค่ะไม่เกิน 10 นาทีนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อราดแล้วนะคะ ทิ้งไว้ 10 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยค่ะ มดจะไม่ใช่แค่อพยพนะคะ เพราะว่าน้ำผงซักฟอกมันจะซึมเข้าผิวมด แล้วเข้าไปตามรูของมดตามร่างกายของมดทำให้มดตายนั่นเองค่ะ ค่ะก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ